Coming home, sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall. Gold, always believe in your soul. You've got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. Glad that you're bound to return. There's something I could have learned. You're indestructible. Always believe in. So after the rush has gone, I hope you find a little more time. Remember we were partners in crime. It's only 2 years ago, the man with the suit and the face. He knew that he was there on the case. Now he's in love with you, he's in love with you. My love is like a high prison wall, and you could leave me standing so tall. Gold, always believe in your soul. You've got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in. My love is like a high prison wall, and you can leave me standing so tall. Gold, Always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. Glad that you're bound to return. There's something I could have learned. You're indestructible. Always believe in. Always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. I'm glad that you're bound to return.
ผลงานของ Spandau Ballet ครับ release ในปี 1983 เป็นอัลบั้มที่หลายคนพูดถึงความสะอาดนะฮะความสละสลวย ความเรียบง่ายของตัวเพลง นอกเหนือจากเพลง True ผมชอบเพลง Go เพลงนี้ครับจากอัลบั้ม True แล้วก็จริงๆแล้วเพลง True นั้นบอกเลยว่าที่แท้ True เป็นเพลงที่ครูคนแรกในการสอนผมจัดรายการนะฮะก็คือหม่อมราชวงศ์ฤทธิยาภาอาภากร คนที่เป็นครูคนแรกนะฮะที่สอนผม mix เพลงต่อเพลง ที่ 88 นะครับตอนที่จัดที่สวท ครูผมคนนี้ชอบเพลง True นะฮะของ Spandau Ballet วงนี้มากๆ เดี๋ยวจะเป็น Tribute to นะครับให้กับพี่รุตนะหม่อมราชวงศ์ฤทธิยาภาอาภากร ตอนที่ตั้งชื่อวง Spandau Ballet นะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อวงว่า The Cut ต่อมาเป็น The Makers นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น Spandau Ballet ครับหลังจากดีเจคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกับสมาชิกในวง Spandau Ballet ที่เขาชื่อโรเบิร์ตเอมส์นะฮะไปเห็นชื่อนี้เขียนอยู่ที่ผนังห้องน้ำของไนท์คลับแห่งหนึ่งในเยอรมนีซึ่งชื่อนี้เนี่ยมันมีที่มาจากชื่อเรือนจำแห่งหนึ่งในเขตสแปนดาวในกรุงเบอร์ลินครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ประหารชีวิตนักโทษชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2จำเรื่องนาซีได้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นตราบาปของชาวเยอรมันในแง่ของประเทศเพื่อนบ้านชาวยุโรปด้วยกันเนี่ยเขายังฝังใจกับเรื่องนี้มากนะฮะแล้วก็จะรู้สึกว่า เป็นชาติที่โหดร้ายจริงๆแม้มันจะผ่านมานานแล้วนะครับรมควันนะฮะฆ่าชาวยิวนะครับแล้วก็ใช้คำว่า Spandau Ballet เป็นสำนวนที่ผู้คนนาซีครับใช้เรียกอากัปกริยาของนักโทษแบบบูลลี่นิดๆผมว่าบูลลี่มากๆเลยว่านี่คือ Spandau Ballet ครับคือเป็นภาพขณะคนกำลังดิ้นรนก่อนตายครับหลังจากถูกรมด้วยแก๊สในห้องรมควันหรือรมแก๊สที่บอกว่านี่เป็นคล้ายๆกับท่าเต้นบัลเล่ก็เลยเรียกแบบ ขำๆติดตลกซึ่งไม่ตลกเลยกับคำว่า Spandau Ballet ก็คือท่าตายที่หงิกงอหลังจากถูกรมควันนะฮะแล้วเราก็คิดถึงไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาเวลาผ่านมาเป็นร้อยปีแต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ยังเกิดครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะในการฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับนี่คือที่มาของชื่อวง Spandau Ballet แล้วก็ชื่อนี้ถูกแอนตี้มากๆในตอนแรกจากสื่อนะฮะว่าใช้ชื่อนี้ได้ยังไงมาเป็นชื่อวง Spandau Ballet แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ ให้มันค่อยๆซาไปแต่ชื่อวง Spandau Ballet ก็ยังคงอยู่นะครับปกแผ่นเสียงชุด True ฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปนกพิราบครับสัญลักษณ์เป็นนกพิราบแสดงถึงสิทธิเสรีภาพและเราก็ควรจะเนาะปล่อยให้ชีวิตของแต่ละคนมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็ไม่ใช่ไปเข่นฆ่ากันหรือว่ากักขังเขาไว้หรือว่ารมควันเขาเหมือนสมัยนาซีซึ่งเป็นความทรงจำที่แสนโหดร้ายครับและนี่คือ 88 Smile Digital กับผมธเนศแสงโชติกุลครับ และนี่ Tribute to ครูคนแรกของผมในการสอนการจัดรายการ หม่อมราชวงศ์รุจิยาภาอาภากรครับ
So true, funny how it seems, always in time, but never in line for dreams. Head over heels, went toe to toe. This is the sound of my soul. This is the sound. I bought a ticket to the world, but now I've come back again. Why do I find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. I know this much is true. I know this much is true. With a thrill in my head and a pill on my tongue, dissolve the nerves that have just begun. Listening to Marvin all night long. This is the sound of my soul. This is the sound always slipping from my hands. Sands a time of its own. Take your seaside arms and write the next line. Oh, I want the truth to be known. I know this Much is true. I know this much is true. I bought a ticket to the world, but now I've come back again. Why do I find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. I know this much is true. I know this much is true. This much is true.
This much is true. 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 This much is true.
I
I know I know this much is true เพลงมันใสสะอาด เหมือนภาพกระดาษสีขาวครับ ที่พร้อมจะแต่งแต้มสีสันลงไป เหมือนกับภาพ ที่ยังไม่ได้บรรเลงบนแคนวาสสีขาวครับ มันดูสะอาดตาไปหมดเลยอ่ะ Spandau Ballet กับ Self Titled Album ว่า True จริงๆแล้วเพลงนี้มันเพลงที่มี inspiration นะฮะมาจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ สมาชิกของวงนะฮะแกรี่เคมป์ตอนนั้นอายุประมาณ 22 ปีเท่านั้นเองอยู่ในวัยพรุ่นพล่านนะฮะถ้าเป็นวัยรุ่นยุคนี้เนี่ยคงจะพรุ่นพล่านตั้งแต่อายุ 15 แล้วแต่แกรี่เคมป์แกไปหลงรักดารา นักร้องสาวสวยคนหนึ่งชื่อแคลร์โกแกนนะครับซึ่งเป็นนักร้องนำของวงดนตรีวงหนึ่ง ไปเจอกันในรายการ Top of the Pops ซึ่งในตอนนั้น